สวัสดีค่ะ เข้าครัวกับครัวภัยบายช่องคำนวณสวัสดีนะคะ วันนี้ครัวประภัยเข้าสวนนะคะ เก็บผักสดๆจากสวนนะคะ มาทำกับข้าวนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูห่อหมกหมูนะคะ ใส่ใบแมงลักนะคะ หอมๆเลยนะคะ แบบสไตล์อีสานนะคะ วัตถุดิบของหนูนะคะที่ใช้นะคะก็จะมี ใบมะกรูด พริกแดง พริกแห้ง พริกสดนะคะ เอาไว้ใส่นะคะ เวลาเราทำนะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ จะทำให้อร่อยนะคะ ก็จะมียอดพริก ใบหอม ใบแมงลัก หรือผักอีตู่นะคะ ตะไคร้ หอมแดง เกลือ น้ำปลา น้ำปลาร้า และเนื้อหมูนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ เราก็จะนำเนื้อหมูนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นนะคะ หมูที่ใช้นะคะ ก็จะติดมันหน่อยๆนะคะ ส่วนหนังก็จะไม่เอานะคะ แล้วก็จะเอาหนังออกหน่อย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่จนเกินไปเนาะ ถ้าใหญ่เนี่ยจะไม่อร่อยนะคะ อันนี้ก็จะทำแบบสไตล์อีสานเลยนะคะ ห่อหมกใส่ปลาร้า ถ้าใครมีหัวปีก็ใส่หัวปีได้นะคะ จะอร่อยมากขึ้นนะคะ ผมก็จะโขลกพริกนะคะ มีพริกแห้งกับพริกขี้หนูสวนนะคะ ตามด้วยตะไคร้นะคะ หั่นตะไคร้เสร็จแล้วเราก็จะโขลกให้ละเอียดเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยหอมแดงนะคะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เครื่องของเราก็โขลกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวหนูก็จะใส่หมูลงไปเลย โขลกหมูกับเครื่องนะคะ ให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็เทใส่ชามเลยนะคะ เราค่อยนำผักมาใส่นะคะ สีสันน่าทานมากเลย ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ปรุงตามใจชอบของเราเลยนะคะ จากนั้นนะคะหนูก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ประมาณนี้แหละ เพราะว่าปลาร้าไม่ค่อยเค็มมากนะคะ ตามด้วยน้ำปลา ใส่ผักลงไปนะคะ รสชาติก็จะโอเคนะคะ ไม่เค็มจนเกินไปนะคะ เพราะว่าน้ำผักจากน้ำหมูนะคะ เขาจะออกมาเนาะเวลาเรานึ่งนะคะ จากนั้นนะคะ หนูก็จะใส่ผักลงไปเลยนะคะ มีใบแมงลักนะคะ หรือผักอีตู่นะคะ แล้วก็ยอดพริก ใส่พริกโดดลงไปนะคะ ตามด้วยใบหอมค่ะ ใส่ผักเยอะๆนะคะ อร่อย ใบแมงลักนะคะ จะทำให้ห่อหมกของเรานะคะ มีความหอมนะคะ แล้วนะคะ เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก่อนที่เราจะห่อหมกนะคะ เราก็จะเอาใบตองนะคะ มาลนไฟก่อนนะคะ เขาจะได้นิ่มๆนะคะ เวลาที่เราห่อใบตองจะได้ไม่แตกนะคะ เราก็จะมาห่อกันนะคะ ใบตองนี่ก็ไปเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เพิ่มไปแล้วก็ตามด้วยพริกโดดนะคะ สับด้านนี้นะคะ ใส่เข้าหากัน ก็พับขึ้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็ใช้ไม้นะคะ กัดสองข้างเลยนะคะ โอเค แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย หลังจากที่นึ่งไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ เปิดดูนะคะว่าเนื้อหมูนะคะสุกหรือเปล่า กลิ่นหอมมากเลยนะคะ หอมเครื่องเทศแล้วก็หอมกลิ่นใบแมงลักนะคะ ไปดูข้างในก่อน สุกพอดีนะคะ กลิ่นหอมมาก
มาคำแรก หอมสมุนไพรมาก รสชาติเผ็ดนิดๆเค็มหน่อยๆ เหมือนไม่ได้กินหมูเลยครับ คือกินสมุนไพรกบหมด หอมใบแมงลัก อีกคำหนึ่ง ตามด้วยข้าวเหนียวร้อนๆ ขออนุญาตใช้มือนะครับ กินข้าวเหนียวมันต้องใช้มือเนาะถึงจะแซ่บ ข้าวเหนียวจิ้มไปเลย อร่อยมาก สูตรนี้นะครับห่อหมกหมูสูตรครัวประไพ ถ้าท่านใดสนใจ มีสมุนไพรเยอะๆมีหมูอยากจะกินเมนูประยุกต์แปลกๆก็ลองเอาเมนูนี้สูตรนี้ไปลองทำดูนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดถูกใจให้คุณประไพนะครับจะได้เราสองคนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ชอบทำกับข้าวทานเองไม่มากก็น้อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ